โอเคครับ มาพบกับเกม Elite Strike นะครับ ที่เปิดเล่นใน Play Store แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็น เบต้านะ ทดสอบนะ นี่ไง มีเป็นช่วงทดสอบให้เล่นนะครับ ก็เป็นเกมแนว X-Shot นะ เหมือน X-Shot เลย จะเป็นแค่เป็นในมือถือนะ โอเค เริ่มแรกเข้าเกมมาแล้วก็ ใครจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ แต่ผมจะเป็น Facebook แล้วกัน ล็อกอินกับ Facebook แล้วนะครับ โอเค หลังจากล็อกอินเสร็จก็ เข้าตัวเกมนะครับ มา เฮ้ย มีคิดด้วยว่ะ โอเค เลือกตัวละครผู้ชายผู้หญิง
Buckle up. The next battle is gonna be bloody.
นี่จะเป็นผู้ชายเนาะ ขอตัวผู้ชายแล้วกัน ดูอย่างเท่ แต่งตัวด้วย แต่งตัว เอาตรงนี้แหละ ตรงนี้ดีกว่า มีหนวดมีเขา โอเค นี่แต่งเยอะขึ้นนะ เยอะจากครั้งก่อนอ่ะ อันนี้เขียนชื่อไปนะครับ โอเค จะเปลี่ยนชื่อเป็น LiPPER แล้วกัน สร้างตัวละครเลย กดดิเออสร้างตัวละครแล้ว โดมีเครื่องบินมารับด้วยครับ เราไปกับเครื่องบินแหละ เฮ้ ก็เฟี้ยว มีเป็นภาษาไทยด้วยนะ อันนี้เป็นย้ำอีกทีว่าเป็นเบต้านะครับ เปิดให้ลองเล่นเฉยๆนะ อันนี้รอโหลดแบบ แป๊บเดียว โอเค เริ่ม โอเคมา
Look out! Enemy spotted ahead.
ยิง บอทครับ
Take him! Fire!
โอเค เอื้อ โคตรโหด โคตรโหดที่พวกคิว
Great work! Now let's try out auto fire.
อ๋อ นี่ยิ งอัตโนมัติ โอ้ย มาดี
Awesome!
ให้ 3 เลย
Now go to eliminate the enemy.
เฮ้ย ยิงยิงยิง โอเค โอ้ย มาดิ ให้3เลยอะบอทอะ <laughs>
Ah, you're hurt, but don't.
โอเค ตายซะ ไปไหนต่อเพื่อน
Look, there is a sniper rifle on the ground up ahead.
sniper
Pick it up. Hold the fire button to open the scope. Release the button. Fire.
อุ๊ย โอเค
Swipe
โอเคมา
is the enemy in your sights.
โอเค มา
Congratulations! Your mission is complete.
victory
Follow-up troops are on the way. Return to HQ and await further orders. Connection is about to be dropped.
ก็เปิดให้เล่นกัน ยาวๆเลยนะสำ หรับเกมนี้นะ
See you in the next mission.
โหลดได้ที่ใน Play Store นะครับ นี่ปลดล็อกปืนแล้ว
Congratulations! You have finished.
อันนี้มีหลายโหมดให้เล่นนะ
Congratulations! You earned a great reward. Go to the web. This is a weapon.
เป๋า
Tap here.
อาวุธ ถืออาวุธก่อน
Great! I know you will do even better with this gun.
แล้ว ก็
This is the athletics.
มีหลายโหมดเลยนะ ครับอัน นี้ต้องปลดล็อกนะ
It's time to battle it out.
ต้องเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ปลดล็อกนะ
Get aboard the high sea,
รู้สึกว่าจะมีโหม
join your teammates, and shoot everything that moves.
ด ไก่ด้วยนะ อันนี้ก็ฝึกการเล่นไปเรื่อยๆ เย่55เวทบอท <laughs> เวทบอท ได้หมดอะบอทอะ ปืนนี้นะปืนกลแล้วกัน สไนไม่ถนัดอะ โอเค โอเคเพื่อนมา วีเมาไวเกิน เฮ้ยยิง เมามึงไวเกินบางที มาทีมใครวะน่าทีมกูหรือเปล่า ทำไมเชื่อมันเหมือนกันวะชุดเหมือนกันเลยวะ ซิปคิว เฮ้ยตัวใส ตายตาย ยิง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  ไอ้กระสุนหมดละกระสุนหมดละ แต่ผมลองท่าขึ้นนะ เอ้า อะไรเนี่ยตายยังได้ โอเค ตอนเลือดเต็มเราหิวเลือดไหมเฮ้ ยิงไปเลยเพื่อนเดี๋ยวขอเต้นก่อน โอเคได้แล้วมั้ง เลือดเต็มอยู่ ยิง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 สวย สวยเพื่อนสวย ยิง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 ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่เหรอยิงยิงยิง เอ้ย double kill เปลี่ยนไหมก่อน โอ้ยมาเดมาเดให้หมดให้หมดเลย ให้หมดเลยให้หมดเลยมาเด มันนะยิงบัตรมัน ไปเหยียบคนผมน่าจะตายอ่ะ เอื้อ มาเดียหนูเอ้ยชุดอะไรอ่ะ บัตรชุดเท่ไว้ มีปืนอะไรให้เล่นบ้าง ไม่มี ไม่มีให้เก็บเลยยิงยิงยิงบอทยิงยิงยิงเออ เปลี่ยนปืนได้ไหม เปลี่ยนปืนได้ไหม ไม่ได้ เอาแล้วปืนอะไรนะ อุ้ย เสียงจี๊ดมากปืนอะไรเนี่ย รีโหลด สวย
Mission success.
เล่นแบบงงๆครับทุกคน <laughs> ชนะบอท เย่ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะท่าเต้น โอเคออกเลย ออกอย่างไวเลย ออกให้ไวให้ไว โอเคเลเวลครับเลเวล3ละ โอเคปลดล็อกด่านปลดล็อก Chicken Run ไก่วิ่งไง
Wow, it's a dance card.
โอ เค
Wanna check out your new moves? Go to the warehouse.
สอนอะไรอีก
Not bad. Looks like you are getting pretty familiar.
ใส่ อุปกรณ์นะ ใส่ ท่าเต้น ท่าเต้นใช่ไหม โอเค มาดูการตั้งค่ามั่ง อ๋อ นี่เป็นการตั้งค่าเป้าเนาะ เป้าหนาเป้าอะไรใช่ไหม นี่เป็นสีเป้า โหมดกราฟิก ก็ลองไปดูไปปรับเอานะครับทุกคน ลองปรับเอา โหมดกระชับ อ่าฮะ โอเค อ๋อ นี่ไงความไวเมาส์ ความไวกล้อง โอเค ปรับตรงนี้ได้นะ เป็นเสียง ภาษาก็ภาษาไทยเนาะครับ โอเค โอเค กล่องก็ประมาณนี้นะครับ เกม Elite Strike นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดให้นะ ใต้คลิปนะครับ โหลดได้ใน Play Store นะครับ ลองไปเล่นๆกันดูนะ กับเพื่อนกับอะไรนะ โอเคครับ